สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิเคราะห์เกมกันนะครับ เราไปดูสรุปผลงาน 4 วันที่ผ่านมากันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเริ่มกันวันที่ 20 พฤษภาคมเลยครับ คู่แรกให้ SJK Helsinki นะครับชนะ SJK โซนายโยน2ประตูต่อ 0 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 2 ครับให้เดนบอสแพ้เทลสตาร์0ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 3 ให้คริสตัลพาเลซเสมอกับวูฟแฮมตัน0ประตูต่อ 0 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 4 ให้แมนซิตี้ชนะบอร์นมัธ1ประตูต่อ 0 คู่นี้ถูกครับ ไปต่อกันวันที่ 21 พฤษภาคมเลยครับ คู่แรกให้อิวเวสเสมอกับคูพีเอส1ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 2 ครับ ให้คาตันซาโรเสมอกับสเปเซีย1ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 3 ให้ยูเวสตาเบียเสมอกับเคโมเนเซ่1ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ และคู่ที่ 4 ครับ ให้สเปอร์แพ้แมนยูไนเต็ด0ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ ไปต่อกันวันที่ 22 เลยครับ คู่แรกให้ฮัมมาบี้เสมอกับมอร์บี้2ประตูต่อ 2 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 2 ครับ ให้มาโมชนะ AIK โซนา2ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 3 ครับ ให้ไฮเดนไฮชนะเอเวอร์แบก2ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 4 ครับ ให้ริฟวิงตันชนะรอสเคาน์ตี้2ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ ไปต่อวันที่ 23 เลยครับ คู่แรกให้เทลสตาร์ชนะเดนสปอร์ต2ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 2 ครับ ให้โคโมแพ้อินเตอร์มิลาน1ประตูต่อ 2 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 3 ให้นาโปลีชนะคายารี3ประตูต่อ 0 คู่นี้ถูกครับ และคู่ที่ 4 ครับ ให้เรอัลเบติสชนะบาเลนเซีย2ต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ เอาละครับ ผลงาน 4 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ เอาละครับ วันนี้เราไปเริ่มวิเคราะห์เกมการแข่งขันกันได้เลยครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างวอร์ซอพบกับวิมเบิลดัน คู่ที่ 2 นะครับฮัมมาบี้พบกับเดเกอร์ฟอร์ด คู่ที่ 3 ครับเอเวอร์แบกพบกับไฮเดนไฮและคู่ที่ 4 ครับรอสเคาน์ตี้พบกับลิฟวิงตัน เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ เราไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกครับในศึกลีกทูของอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างวอร์ซอพบกับวิมเบิลดันคู่นี้นะครับเตะเวลา 3 ทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับวอร์ซอนะครับเจอกับวิมเบิลดันมา 5 เกมหลังสุดเอาชนะวิมเบิลดันได้ 1 เกมครับเสมอกันไป 1 เกม แล้วก็แพ้กับวิมเบิลดันไป 3 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับวอร์ซอนะครับเสมอกับนิวพอร์ต0ประตูต่อ 0 แพ้แอคคริงตัน0ประตูต่อ 1 ชนะครูเร็กซันด้า1ประตูต่อ 0 ชนะเชสเตอร์ฟิลด์2ประตูต่อ 0 แล้วก็ชนะเชสเตอร์ฟิลด์2ประตูต่อ 1 ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของวิมเบิลดันนะครับ แพ้จิลลิงแฮม0ประตูต่อ 1 แพ้ปอร์ตเวล0ประตูต่อ 2 ชนะกริมสบี้1ประตูต่อ 0 ชนะนอตเคาน์ตี้1ประตูต่อ 0 แล้วก็ชนะนอตเคาน์ตี้1ประตูต่อ 0 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับวิมเบิลดันของกุนซือจอห์นนี่แจ็คสันครับเพิ่งจะเปิดรังชนะนอตเคาน์ตี้มาได้1-0 ครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับคาดว่าวันนี้นะครับแจ็คสันเตรียมวางหมากในระบบ 3-5-1-1 โดยมีแมทธิวสตีเวนครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ไปดูความพร้อมทางฝั่งวอร์ซอกันบ้างครับของกุนซือแมทธิวแซดเลอร์ครับเพิ่งจะเปิดรังชนะเชสเตอร์ฟิลด์มาได้2-1 ครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม คาดว่าแซดเลอร์นะครับเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยมีจามิลแมทครับออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับสำหรับศึกชี้ชะตางานนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบทั้งนั้นเพราะการลงเตะในเวมบลีย์สเตเดียมผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นครับที่จะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกวัน และแน่นอนว่าวิมเบิลดันดูดีมีแววมากกว่าครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดวอร์ซอ0วิมเบิลดัน1ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่2เลยครับในศึกออสเวนคานสวีเดนครับเป็นการพบกันระหว่างฮัมมาบี้พบกับเดเกอร์ฟอร์ดครับคู่นี้นะครับเตะเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีตามเวลาบ้านเราที่สนามทรีอารีนาครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมครับฮัมมาบี้นะครับเจอกับเดเกอร์ฟอร์ดมา 5 เกมหลังสุดเอาชนะเดเกอร์ฟอร์ดได้ 4 เกมครับแล้วก็เสมอกับเดเกอร์ฟอร์ดไป 1 เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับฮัมมาบี้นะครับชนะออสเตอร์3ประตูต่อ 0 เสมอนอร์โคปิ้ง1ประตูต่อ 1 ชนะซิริอุส3ประตูต่อ 2 เสมอ AIK โซนา0ประตูต่อ 0 แล้วก็แพ้กับเมาบี้1ประตูต่อ 2 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเดเกอร์ฟอร์สนะครับแพ้เมาบี้1ประตูต่อ 4 เสมอซิริอุส1ประตูต่อ 1 แพ้เมาโม่1ประตูต่อ 4 ชนะนอร์โคปิ้ง2ประตูต่อ 1 แล้วก็แพ้กับเดโกบอก1ประตูต่อ 3 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าถิ่นฮัมมาบี้นะครับของกุนซือคิมเฮลสเบิร์กครับผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้ 2 นัดครับส่วนความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 โดยที่แดนกลางนะครับจะวางเทสฟาวเดตเตกีครับคอยปั้นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างมอนตาเดอร์มัตเยสครับเซบาสเตียนตูเนสติและเปาลอสอับราฮัมครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเดโกฟอร์สของกุนซือวิลเลียมลุยส์ดินกันบ้างครับผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นด้านความพร้อมของทีมนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับจะใช้มาคัส รัฟเฟอร์ดี้กับเอเรียสบาซูมครับประสานงานร่วมกันโดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นโอมาฟารายครับที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นฮัมมาบี้ผลงานในบ้าน 6 เกมแรกในฤดูกาลนี้พวกเขาคว้าชัยได้ 4 นัดครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเดกฟอร์สผลงานนอกบ้าน 5 เกมแรกในฤดูกาลนี้พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับดูแล้วนะครับคู่นี้น่าจะสู้กันอย่างสนุกและก็สูสีคู่นี้ครับสกอร์ที่คาดฮัมมาบี้3เดกฟอร์ส2ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 3 เลยครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพลย์ออฟครับ เป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์แบกพบกับไฮเดนไฮคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 1:30ตามเวลาบ้านเรา ที่สนามอูซาฟาร์มอารีนาอันเดอร์โกไซลินเดครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเอเวอร์แบกนะครับเจอกับไฮเดนไฮมา 2 เกมล่าสุดครับเสมอกันไป 1 เกม แล้วก็แพ้ให้กับไฮเดนไฮไป 1 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเอเวอร์แบกนะครับเสมอกับพาเดอร์บอร์น1-1 ชนะเดินแบก3-1 ชนะบาวชวาย3-0 ชนะชาวเก้2-1 แล้วก็เสมอกับไฮเดนไฮ2-2 ครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของไฮเดนไฮครับชนะสตุตการ์ด1-0 เสมอโบคุม0-0 ชนะยูนิโอนเบอร์ลิน3-0 แพ้เบเมน1-4 แล้วก็เสมอกับเอเวอร์แบก2-2 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเอเวอร์แบกของกุนซือฮอสตีเฟนครับเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดไฮเดนไฮมา2-2 ในเลกแรกครับด้านความพร้อมของทีมครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าสตีเฟนนะครับเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีฟิสนิกอัสยานีครับออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์เหมือนเคยส่วนความพร้อมทางฝั่งไฮเดนไฮนะครับของกุนซือแฟรงค์ชมิดเพิ่งจะเปิดลังเจ้ากับเอเวอร์แบกมาในเลกแรกครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับนอกจากลูก้าจาเนสครับคาดว่าชมิดนะครับเตรียมจัดทัพในระบบ 3-5-2 โดยมีมาวินเพียงลิงเกอร์กับมัชยาสฮอนซักควงคู่ราชข่ายในแดนหน้าครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับสงสัยงานนี้จะมีทีมจากลีกสูงสุดต้องร้องไห้เพราะเจ้าบ้านเอเวอร์แบกตัวแทนจากลีก้า 2 ค่อนข้างโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นและน่าสนใจครับซึ่งเลกแรกสามารถบุกเจ้ามาได้2-2 แบบน่าเสียดายที่เสีย 2 ประตูในเวลาเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นครับหากแมตช์นี้นะครับการบู๊ในรังของตัวเองพวกเขาสามารถออกสตาร์ทได้ดีครั้งบอกเลยว่ารอบนี้มีปิดเกมแน่นอนครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเอเวอร์แบก2ไฮเดนไฮ1ครับไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับในศึกสกอตติชรอบเพลย์ออฟครับเป็นการพบกันระหว่างลอสเคาน์ตี้พบกับริฟวิงตันคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราที่สนามโกบอยอินเนจีสเตเดียมครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับลอสเคาน์ตี้นะครับเจอกับริฟวิงตันมา 5 เกมหลังสุดเอาชนะริฟวิงตันได้ 1 เกมครับเสมอกันไป 2 เกม แล้วก็แพ้กับริฟวิงตันไป 2 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับลอสเคาน์ตี้นะครับแพ้ฮาร์ต1-3 แพ้เซนต์จอห์นสโตน1-2 เสมอดันดี FC 1-1 เสมอมาเทเวล1-1 และเสมอกับริสวิงตัน1-1 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของริสวิงตันนะครับชนะแฮมิลตัน3-0 แพ้พาทิกทิสเซล0-1 ชนะพาทิกทิสเซล2-0 ชนะพาทิกทิสเซล2-0 แล้วก็เสมอกับลอสเคาน์ตี้1-1 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับลอสเคาน์ตี้ของกุนซือดอนโควีครับเพิ่งจะบุกเจ้าลิฟวิงตันมา1-1 ครับเมื่อเลกแรกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแน่นอนว่านะครับขุมกำลังหลักทั้งหมดยังอยู่กันครบคาดว่าโดวีเตรียมวางหมากในระบบ 4-1-2 โดยมีอเล็กซานเดอร์ซามูเอลครับกับโรเนลเฮลผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้า ไปดูความพร้อมทางฝั่งลิฟวิงตันของกุนซือเดวิดมาตินเดลกันบ้างครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้ารอสเคาน์ตี้มา1-1ครับเมื่อนัดแรกที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนั่นหมายความว่าครับกองกำลังของทีมทั้งหมดยังอยู่กันครบคาดว่ามาตินเดลนะครับจะวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีลูอิสสมิธครับล็อบบี้มิลเฮดและคริสเตียนมอนตันโยครับรวมเป็น3ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับบอกเลยว่างานนี้ตัวแทนจากลีกสูงสุดอย่างรอสเคาน์ตี้เหนื่อยหนักแน่นอนครับเพราะสถิติในเลกแรกไม่ได้เหนือกว่าอะไรทั้งนั้นเรียกว่าเป็นรองแทบทุกมุมแถมยังได้ประตูตีเจ๊าจากจุดโทษในนาทีบาป 90 บวกอีกด้วยครับดูทรงแล้วครับถ้ายังเล่นแบบนี้ก็น่าจะเสร็จทีมเยือนอย่างแน่นอนครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดรอสเคาน์ตี้1ลิฟวิงตัน2ครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ 26 กันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้วิมเบิลดันชนะวอร์ซอ1-0 คู่ที่ 2 ครับ ให้ฮัมมาบี้ชนะเดเกอร์ฟอส3-2 คู่ที่ 3 ครับ ให้เอเวอร์แบกชนะไฮเดนไฮ2-1 และคู่ที่ 4 ครับ ให้รอสเคาน์ตี้แพ้ริฟฟิงตัน1-2 ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ